สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 20 กันยายน 2568 ทุกคนวันเสาร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่านถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนค่ะใจจะพาไปดูที่ 19 ว่าเข้าหรือหลุด ทุกคนมันมักเป็นเด้พี่น้องค่ะวันที่ 19 นะคะ ทุกคน มักเป็นจังใดวัติค่ะพี่น้องมาเบิ่งที่ราคา ใจให้เด่น 9 และ 8 นะคะ ทุกคนมา 8 8 3 6 9 สายวิ่งสายรูดมาทั้ง 9 และ 8 นะคะ ทุกคน ใจชอบ 8 4 มา 8 3 คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน ใจไม่ได้เขียนให้นะคะ คู่แรกเลย 9669 เนาะทุกคน <laughs> มือใดว่าเขียนให้นะออกป้องขาดีดีพี่น้อง 86 เขียน 96บ่ได้เขียนนะคะ ทุกคนถ้าผู้ใดมักก็คงสิได้อยู่เนาะพี่น้องใจบอยฟังอยู่ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข 6 นะคะ ทุกท่านมาเลข 6 เลข 1 หลุดนะคะ เอามักก็ตามต่อพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านเด้อค่ะ สถิติมีเขาไม่หลุดเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เข้าทุกมือบ่ได้หลุดทุกมือเด้อค่ะสำหรับตัวเด่นวันนี้จะได้เด่นอยู่ที่ 8 และ 7 นะคะ ทุกคน เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะว่า FC จะชอบไหม 8 ค่ะ 8668 8998 8228 8448 นะคะ 7 ค่ะ 7887 7337 7667 7997 นะคะ FC ขา คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ 87 78 เนาะพี่น้อง คู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะมือนี้ใจมัก 8228 พี่น้องมักตามค่ะ พี่น้องบ่มักบ่ชอบพานนะคะ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันวันนี้ไม่ได้จับ 7 นะคะ ทุกคนไม่ได้จับ 7 2 กับมาดูค่ะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ 7 กับ 2 เบิ้ลประจำวัน 77 กับ 22 นะคะ ทุกคน แต่จับให้อยู่ตรงนี้ถ้าทุกคนชอบตามนะคะ เด่นแยก 8 และ 7 เด่นประจำวัน 7 และ 2 87 78 82 28 87 78 คู่ตัวเด่น 82 28 เป็นคู่ที่ชอบ 7 ค่ะ 72 77 นะคะ ทุกคน 72 27 กับ 77 ยูพีเด้อพี่น้องมักชอบตามนะคะ ถ้าจะจับให้อยู่ตรงนี้เสียดาย 73 76 79 สถิติวันก่อนตัวเลขก็ชนกันนะคะ ทุกคนค่ะ เอาพี่น้องแล้วแต่ดวงค่ะทุกคนดวงเขาสิเกื้อหนุนกันบ่เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 20 กันยายน 2568 เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะ โชคโชคมันหมานสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อมักกูใดกะ ขอให้เข้าทุกทุกคู่ที่ FC ทุกทุกท่านชอบก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ